แม่ แม่เฮ็ดหยังนั่น
อันแม่กำลังสิแต่งของฝากไว้ลูกสาว ลูกสาวดิ
ลูกสาวใดลูกสาวแม่รัดน่ะ
ว่า ลูกสาวบ่ ลูกสาวแอนอลีแม่ คิดฮอดเขาฮักเขาคิดฮอดเขา
ได้อีหยังล่ะไปกิน
ฝากมันแซง กับหมกปลาข้าวดิ มุกเจ้าก็ต้องกินเด้อ
ได้มันแซงมันแซงเป็นยังไงแม่
เอามันแซงเร็วจากมันแซงสิ
บ่
มันแซงก็คือมันนี่แหละ มันสิแซ่บหอม
อันโอมกป่าที่ไม้ไว้เมื่อเช้าเนี่ย
แม่น ไม้ไว้ย่างดีที่ยานมันถือหมกปลาขาว
อืม
ไอ้หมกปลาอันนี้สมใหญ่ก็มีแต่ว่าอันนี้มันหมกปลาขาวมันกลางมันบ่หลาย ก็เลยอัน ย่างกลางขาคอเขา
อาจก็บ่ได้กินในตอนนี้ฝากไปให้แอนบ่ได้
บ่กันเขาบ่กินบ่เจ้าจังกินเด้อก็บ่อยสิใช่
<laughs>
ตัวเสือแล้วข้าวเหนียวแม่นุ่งบ่หลาย
ครับ
สิไปฝากเขาแน่
อายกำลังแต่งของขึ้นรถ
ยังเฝ้าเลยเด้อยังเฝ้าว่าท่านได้แล้วอยู่ หลายอันหลายแนว ฝากไปหาเขาขึ้นหอดจักหน่อย ตีความหมายให้ออกเด้อ อันถ้าว่าคือหอดอยู่บ้านเกาะ ผู้กินน่ะนะ
อะไร เจ้านาฬิกาไปขาย
ฝาก เอา ฝากกันนี่เนี่ย ฝากกันนี่เนี่ย
นี่ยัง
หมกปลา
เอามันจะบ่เป็นกินรถเลย
ก็มันเสียงบ่ใส่สายซ้ำอยู่ว่าเป็นหยังดอกใส่กองพร้อม
ฝากไปใส่
ฝากไปกันแล้วเลย
ฮะ บู
แอนได้แบบนี้ บ่หาเขาก็นอนแน่นะ
โอ้โห แต่ซุ้มอยู่นี่ก็ว่าได้กินอยู่
เอากันเขามากินมันเจ้าต้องกิน นะ
เหมือนไปแนวฝาก
โอ้เดี๋ยวแม่นี่
โอ๊ย
กล้วยอีก
อย่าเรียนมันสิโลอันมันสิล่มย่างเอาก็ได้
กล้วยไปเขาขึ้น นี่เดียวนี่แหละงามๆนี่แหละ กล้วยสุขาเกี้ยวคนนี้เนี่ย ไปปั๊มที่สวนบอยที่ไม่ใช่ปลูกกล้วยแบบ เขี้ยเดียวได้12 หวี
ปาด
เนี่ยบอยปลูกที่กายนี่ ได้12 หวีเลยเลย กล้วย
แสดงว่าไอ้ปลูกผักงาม
นี่ได้ 12 หวีไหมกล้วยเขี้ยเดียว
อยู่เพื่อนมองนั่นน่ะ
เออ
โอ้มองล้ำลมทับได้บึงน่ะ
ว่าแม่นอีกก้อนนั่นเจ้าปลูกมาซื่อ ต้นนั้นมีสายไหม
โอ้หมดใส่แบบนั้น
นี่เขี้ยน่ะก็12 หวีนั่น
ถ้าเจ้ากินกล้วยเป็นบ่ล่ะให้คนแก่นี่
บ่ทันได้ไป จักกินบ่เป็นก็เอาไป หาที่น้ำพระมาแล่งก็ได้ กล้วยบ้านเด้อบ่มันกล้วยเอามาตั้งแต่อันนั้นเด้ กินเด้อบ่กินนี่เสียใจดินี่ โอ้โอ้ตายมุนหมดพอดี
กล้วยมันพ่อหนามเลยเนาะแม่ อืม
กล้วยกำลังลงแรงดีดีเอาเบิดซะ เอาไปใส่รถ
แม่นั่นฝากแหวนมาให้อยู่ตัว
แต่หลังมาหน่อย
แม่ใส่ละแหวนแม่แตน
เอาคนโทรมาบอกข่อยอยู่นี่เจ้า ฝากพวกเพิ่นหอดพอได้เด้อโอ้แต่ว่ามื้อแลงสิไปดอกว่า
มื้อแรกสิเจอกันอยู่ แต่ความกินหอดแอนอรดีพะนะ
ขึ้นหอดไปแต่ละห้าเขาขึ้นหอดของ
ในเผาแกในบักลำ แทน แทนแทน
แค่นั้นบ่แม่
แต่มันเป็นพลอย ใส่เลยบ่เป็นเพชรได้พลอย เออใส่นิ้วนี้พอดีนะ
มีแหวนบ่ใช่แหวน
ใส่คู่กันใส่คู่กันเบิ่ง ใส่นิ้วนางใส่สวย โอ้ยออกได้บ่ล่ะเจ้าคือใส่
อันนี้ออกยาก อันนี้ออกยาก
เอาใส่คู่กันไปเลยนี่
นี่กันไปนี่แหละ
เป็นงาม
เอองามขอบคุณหลายๆเด้อผู้ฝากแหวนมาให้นี่ก็ได้
แม่ยงยโสธรนะ
เออ เพื่อนเสี่ยวพะนะเพิ่นว่า เพิ่นว่าเสี่ยวพะนะฝากของไปให้อยู่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อเช้าเพิ่นก็โทรมา ลูกชายให้ไปว่าซั่นบ่แล้วซั่นดอกให้แล้วเด้อบัดนี้เด้อ
มาไปเบิ่งย้ายแกในบักลำไปขาย สินค้าโอท็อป แม่ค้า แม่ค้าได้ยัง ไปได้มาทีละอันนี่นะ
ว่า ว่ากิน
เอาไปขายกี่
ถ้าสิขายไข่หมูหมอลำนี่ละซื้อเด้อ
ในบักลำเนี่ย
นั่นบ่ครับ
เคยกินในบักลำบ่ครับพี่น้องภาคกลางเขาเอิ้นต้นหยังนี่
ที่กายที่ก้อนกิโล50 บาทสิ
พวกนะ
ปีนี้เท่าไหร่แล้วมันรวมนี่ เห็นแต่ที่ขึ้นที่ได้แล้วไปเอา มาตัดแต่ใส่ถักหัวให้หมูลูกหมูหลานนี่แหละกินนี่แล้ว
แกะในบักลำ ผักลำเนี่ยฮะยอดมันก็ลวกกินได้
ลวกมันกันหนึ่งก็จะกินเยอะ
อันนี้ขัวย้ำไปฟังลำนี่โอ้คักขนาด
แต่ขัวไปฟังรับมันเขาเลี้ยงตัว ขวดไปเจียแล้วพวกเขาไม่เกี่ยวเขาก็กินกันหรอกว่าคุณยายมันก็นั่น หลายโพดกินข้าวสวยแล้วยังจะไปต้อยเอาอีก
ไปแล้วเด้อสิไปล้ำแล้วบ้านนี้
ไปก็ไปโชคมัน
ไปขอนแก่นสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
คร
สวัสัดีครั
บ คร
บั
บ โชคให้มัน